DJ Bonbon Remix.
Drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this so yummy.
Party on a boy, make a big noise playing in the street. Gonna
Come look at this.
พวกเรานะคะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิวัติอุตสาหกรรม เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
การปฏิวัติอุตสาหกรรม การปฏิวัติอุตสาหกรรมหมายถึง กระบวนการเปลี่ยนแปลงในวิธีการผลิตและระบบการผลิตจากเดิม ระบบการผลิตมักทำกันภายในครอบครัว พ่อค้ามักเป็นนายทุนการผลิตสินค้าเดิม ใช้แรงงานคน แรงงานสัตว์ รวมทั้งพลังงานจากธรรมชาติ เครื่องมือแบบง่ายๆมาเป็นการใช้เครื่องจักรแบบกลแทน เริ่มจากแบบง่ายๆ จนถึงแบบซับซ้อนที่มีกำลังผลิตสูง จนเกิดเป็นการผลิตในระบบโรงงาน การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งแรกเกิดในประเทศอังกฤษในคริสตศตวรรษที่ 18 ได้แพร่ขยายไปยังประเทศตะวันตกอื่นๆทั่วโลก การปฏิวัติอุตสาหกรรมนับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่มีผลกระทบต่อการเมืองการปกครอง สังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของมนุษยชาติทั่วโลก อังกฤษ ผู้นำการปฏิวัติอุตสาหกรรม การปฏิวัติอุตสาหกรรมเริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษ เพราะมีปัจจัยอุตสาหกรรมครบถ้วน อังกฤษเป็นผู้นำในการปฏิวัติเกษตรกรรม โดยนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาปรับปรุงเกษตรให้พัฒนาขึ้น การปฏิวัติเกษตรกรรมนำไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรม การเกษตรในอังกฤษได้ผลดีขึ้น ทำให้การค้าขายเจริญรุ่งเรืองขึ้น รัฐบาลจึงจัดตั้งธนาคารแห่งประเทศอังกฤษเพื่อเป็นแหล่งระดมทุนของรัฐ
การปฏิวัติอุตสาหกรรม แบ่งออกเป็นสองระยะ คือ การปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะแรกในระหว่างคริสตศักราช 1760 ถึง 1840 และการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองระหว่างคริสต์ศักราช 1861 ถึง 1865 การปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะแรกคือ ประดิษฐ์เพื่อตอบสนองอุตสาหกรรมการทอผ้าในคริสต์ศักราช 1733 จอห์น เคย์ แห่งเมืองแลงคาเชียร์ได้ประดิษฐ์กี่กระตุก ช่วยให้ช่างทอผ้าสามารถผลิตผ้าได้มากกว่าเดิมถึงสองเท่า คริสตศักราช 1764 เจมส์ ฮาร์กรีฟส์สามารถผลิตเครื่องปั่นด้ายได้สำเร็จ ต่อมาคริสต์ศักราช 1769 ริชาร์ด อาร์คไรท์ได้ปรับปรุงเครื่องปั่นด้ายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การประดิษฐ์ที่พัฒนาควบคู่กับการทอผ้าคือการประดิษฐ์เครื่องจักรไอน้ำโดยเจมส์ วัตต์ ชาวสกอต ประดิษฐ์ในคริสต์ศักราช 1769 ต่อมาในคริสต์ศักราช 1807 ชาวอังกฤษได้ประกอบธุรกิจอุตสาหกรรมจำหน่ายเครื่องจักร ณ เมืองลีดส์ ประเทศเบลเยียม ทำให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นในประเทศเบลเยียม ในคริสต์ศักราช 1851 อังกฤษได้จัดแสดงนิทรรศการครั้งใหญ่แสดงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมเหล็กของอังกฤษ การปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สองเป็นการปรับปรุงการคมนาคมสื่อสารในคริสต์ศักราช 1804 ริชาร์ด เทรวิธิกนำพลังงานไอน้ำมาขับเคลื่อนรถบรรทุก รถจักรไอน้ำที่มีชื่อเสียงมากคือหัวรถจักรไอน้ำชื่อ ร็อกเก็ต ของจอร์จ สตีเฟนสัน ต่อมามีการดัดแปลงมารับผู้โดยสาร ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่ยุคการใช้รถไฟ ส่วนการคมนาคมทางน้ำในคริสต์ศักราช 1807 โรเบิร์ต ฟุลตัน ชาวอเมริกัน ประสบความสำเร็จในการนำพลังงานไอน้ำมาใช้กับเรือเพื่อรับส่งผู้โดยสาร ส่วนในยุคนี้นะคะยังได้มีการประดิษฐ์เครื่องพิมพ์แบบลูกกลิ้งขึ้นใช้ในคริสตศักราช 1812 ทำให้การพิมพ์พัฒนาได้ปริมาณมากขึ้นและเร็วทันเหตุการณ์ ปลายคริสตศตวรรษที่ 19 แซมมวล มอร์ส ประดิษฐ์โทรเลขได้สำเร็จเป็นคนแรก ในคริสตศตวรรษที่ 1837 อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบลล์ ประดิษฐ์โทรศัพท์ได้สำเร็จใน
คริสตศักราชที่ 1876
ผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรม 1. ผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมมีดังนี้ 1. ประชากรทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และทางด้าน การเพิ่มประชากรรวดเร็วให้เกิดการอพยพจากชนบทมาหางานทำในเมืองจนเกิดปัญหาความแออัดของประชากรในเขตเมือง 2. การก่อสร้างอาคารบ้านเรือนและสถาปัตยกรรมพัฒนาก้าวหน้ามากขึ้น การออกแบบก่อสร้างหอไอเฟลที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสใน ค.ศ. 1889 ถือเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นการก่อสร้างที่ทันสมัยของโลก 3. เกิดปัญหาสังคมต่างๆ มากมาย เช่น ชุมชนแออัด การแพร่กระจายของเชื้อโรค ปัญหาอาชญากรรม การใช้แรงงานเด็ก การเอารัดเอาเปรียบกัน 4. เกิดลัทธิเสรีนิยมเป็นพื้นฐานการปกครองระบบประชาธิปไตย ค.ศ. 1776 เอดัม สมิธได้พิมพ์งานเขียนเพื่อเสนอแนวคิดว่าความมั่งคั่งของประเทศจะเกิดจากระบบการค้าแบบเสรี 5. การปฏิวัติอุตสาหกรรมได้ขยายไปทั่วภูมิภาคต่างๆ ของโลก ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคม การเมือง ทำให้ประเทศต่างๆ มีวัฒนธรรมร่วมตามตะวันตกไปด้วย